เรื่องต่อไปนี้เจ้าของบทความในเว็บไซต์กรุงเทพพยาธิแลบบอกว่า ถ้าหากคุณอายุเกิน 60 ปี คุณควรที่จะให้ความสนใจกับเรื่องนี้ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครวัยไหนเพศไหน เรื่องนี้เป็นประโยชน์กับคุณแน่ๆเพราะนี่เป็นเรื่องที่จะอธิบายกับคุณว่า อาหารมื้อเย็นและความเจ็บป่วย มันเกี่ยวข้องกันอย่างไร แค่ประโยคแรกของบทความก็ชวนคิดแล้วครับเขาบอกว่า แค่1 ใน 4ของปริมาณอาหารเย็นที่คนส่วนใหญ่บริโภคนั้น ก็เพียงพอสำหรับการประทังชีวิต อีก3ส่วนที่เหลือนั้น อาจจะเป็นที่มาของรายได้ของหมอ เมื่อคุณฟังเรื่องนี้ให้จบ คุณอาจจะตื่นตระหนกและไม่กล้าที่จะตะกละตะกลามกับอาหารมื้อเย็นอีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานเลี้ยงอาหารค่ำในชีวิตปกติ ถ้าหากคุณไม่ได้รู้สึกหิวเมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า นั่นหมายความว่า คุณสามารถลดปริมาณอาหารเย็นลงได้ครึ่งหนึ่ง อย่าคิดว่าการกินอาหารเย็นอย่างไม่ถูกสุขลักษณะจะไม่สร้างปัญหาให้คุณนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในทุกประเทศพบว่า สาเหตุหนึ่งของโรคต่างๆเกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมในตอนกลางคืน นั่นหมายถึงว่า ถ้าหากคุณกินอาหารเย็นไม่ถูกหลัก โรคภัยก็จะเริ่มคืบคลานมาหาคุณ โรคอะไรบ้างครับ เยอะแยะไปหมด อย่างแรกอาหารเย็นกับโรคอ้วน 90% ของคนอ้วนกินอาหารดีเกินไป และก็มากเกินไป ประกอบกับช่วงเวลากลางคืนไม่มีกิจกรรมให้ทำมากนัก ทำให้เผาผลาญแคลอรี่ได้น้อย แคลอรี่ส่วนเกินก็จะถูกสังเคราะห์เป็นไขมันโดยการทำงานของอินซูลิน โรคอ้วนจึงถามหา อาหารเย็นและโรคเบาหวาน การกินอาหารเย็นมากเกินพอดีมักจะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินซึ่งทำให้แก่เร็วแล้วก็กระตุ้นให้เกิดโรคเบาหวานได้ง่าย และการกินอาหารมื้อเย็นเลิศรสที่มากเกินพอดีจะทำให้คุณอ้วน แล้วก็อาจจะนำไปสู่โรคเบาหวานได้ อาหารเย็นและโรคมะเร็งลำไส้ถ้าหากกินอาหารเย็นมากเกินไป โปรตีนย่อยสลายได้ไม่หมด การทำงานของแบคทีเรียในลำไส้จะก่อให้เกิดสารพิษขึ้น ประกอบกับการเคลื่อนไหวของร่างกายในช่วงค่ำมีไม่มากเพราะเป็นช่วงเวลานอน ก็คือกินแล้วก็นอน การบีบตัวของผนังลำไส้ตอนนอนนั้นจะช้ากว่าปกติ จึงทำให้สารพิษตกค้างในลำไส้นานขึ้น เป็นเหตุให้เพิ่มอุบัติการของมะเร็งลำไส้ใหญ่ อาหารเย็นและโรคนิ่วทางเดินปัสสาวะ การขับแคลเซียมออกจากร่างกายจะทำได้ดีที่สุดในช่วงเวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงหลังอาหาร ถ้าหากกินอาหารเย็นใกล้เวลาเข้านอน เมื่อถึงช่วงเวลาที่มีการขับแคลเซียมออกมา ตอนนั้นเราอาจจะเข้านอนแล้ว เพราะฉะนั้นปัสสาวะจึงอยู่ในท่อไต กระเพาะปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ และทางเดินปัสสาวะ ไม่สามารถขับออกได้ ก็ส่งผลให้แคลเซียมในปัสสาวะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันง่ายต่อการตกตะกอนแล้วก็ก่อตัวเป็นผลึกขนาดเล็ก ซึ่งในระยะยาวจะทำให้ก่อตัวเป็นนิ่วได้ อาหารเย็นและภาวะไขมันในเลือดสูง ถ้าหากมื้อเย็นของคุณเป็นอาหารที่มีโปรตีนและไขมันสูง แคลอรี่ก็สูง จะกระตุ้นให้ตับผลิตไลโปโปรตีน ทั้งที่มีความหนาแน่นต่ำและต่ำมากออกมา ไตรกลีเซอไรด์ก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้น ทำให้ไขมันในเลือดสูง อาหารเย็นและโรคความดันโลหิตสูง ถ้าหากคุณเน้นกินอาหารเย็นที่เป็นเนื้อสัตว์ โดยไม่สนใจว่าขณะนอนหลับ การไหลเวียนของเลือดจะช้าลง ไขมันในเลือดจำนวนมากจึงสะสมบนผนังหลอดเลือด ซึ่งจะทำให้หลอดเลือดแดงเล็กหดตัว ความดันของหลอดเลือดส่วนปลายก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน และเร่งให้เกิดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดง อาหารเย็นและโรคหลอดเลือดอุดตัน โรคหัวใจ ถ้าหากมื้อเย็นของคุณเป็นอาหารที่มีไขมันและแคลอรี่สูง อาจจะทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้น ซึ่งอาจจะสะสมในผนังหลอดเลือด เป็นสาเหตุสำคัญของภาวะหลอดเลือดแข็งตัวและโรคหัวใจ นอกจากนี้สาเหตุหลักอีกประการหนึ่งของภาวะหลอดเลือดแข็งตัวก็คือ แคลเซียมที่ตกตะกอนในเส้นเลือด เพราะฉะนั้นการกินอาหารเลิศรสอิ่มเกินไป และการกินอาหารมื้อเย็นดึกเกินไป จึงเป็นสาเหตุของโรคหัวใจและหลอดเลือด อาหารเย็นและโรคตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน ถ้าหากมื้อเย็นของคุณมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมากและก็บ่อยครั้งเกินไป จะทำให้เกิดภาวะตับอ่อนอักเสบเฉียบพลันได้ง่าย และอาจจะรุนแรงถึงขนาดที่ทำให้คุณช็อก และเสียชีวิตขณะนอนหลับ มื้อเย็นและโรคสมองเสื่อม ถ้าหากคุณกินอาหารเย็นมากเกินไปและต่อเนื่องเป็นเวลานาน ระบบทางเดินอาหารและอวัยวะใกล้เคียงเช่น ตับ ถุงน้ำดี แล้วก็ตับอ่อน ก็ยังคงทำงานอยู่ในระหว่างการนอนหลับ ทำให้สมองไม่สามารถจะพักผ่อนได้ เลือดก็ไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ซึ่งจะส่งผลต่อการซ่อมแซมของเซลล์สมอง เป็นเหตุให้สมองเสื่อมไวขึ้น และนี่เป็นที่มาของข้อสรุปที่ว่า 1 ใน 5 ของคนที่กินอาหารเย็นมากเกินไปในช่วงวัยหนุ่มสาวและวัยกลางคน มีโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อมเมื่อมีอายุมากขึ้น อาหารเย็นและคุณภาพการนอนหลับ มื้อเย็นที่กินอิ่มจนเกินไปย่อมทำให้อวัยวะต่างๆเช่นระบบทางเดินอาหารตับถุงน้ำดีและตับอ่อน แล้วก็อีกหลายๆอย่าง ทำงานในระหว่างการนอนหลับแล้วก็ส่งข้อมูลไปยังสมอง ทำให้สมองอยู่ในภาวะตื่นอยู่เสมอ ทำให้นอนฝันหรือนอนไม่หลับเป็นต้น ซึ่งในระยะยาวอาจทำให้เป็นโรคประสาทอย่างหนึ่งที่มีอาการอ่อนเพลียหงุดหงิดง่าย ปวดศีรษะซึมเศร้านอนไม่หลับขาดสมาธิ และขาดความสามารถที่จะสนุกสนานรื่นเริง สรุปแล้วอาหารเย็นที่มากเกินไปเกินพอดีเป็นอาหารมื้อที่อุดมโรค ต่อไปนี้คือข้อแนะนำเพื่อการกินอาหารเย็นที่ถูกสุขลักษณะคือ 1. กินอาหารเย็นให้น้อยลง 2. กินอาหารเย็นก่อน 4 หรือ 5 โมงเย็นจะเป็นผลดีต่อสุขภาพที่สุด 3. เน้นกินอาหารมังสวิรัติให้มากขึ้นและกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลง และประการที่ 4 ก็คือลดละเลิกอาหารเย็นที่มีไขมันสูงแคลอรี่สูงแคลเซียมสูงและอาหารที่ทำให้ท้องอืดง่าย และเกิดแก๊สง่าย